วยจัง วันก่อนคุยถึงเรื่องว่าการจัดงานศพนะคะ ที่ว่าไปที่วัดแล้วก็มีการ จัดงานศพถ้าหลายๆวันเนี่ยค่าใช้จ่ายมันก็จะ ขึ้นไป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  จัดงานศพทิ้งเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นหมื่นเหมือนกันนะคะ เล่าให้ฟังมี น้องคนหนึ่งเล่าให้ฟังนานแล้วนะ ก็สูญเสียคุณพ่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตอนนั้น เธอก็ ไม่มีเงินอ่ะอ่ะอันนี้เรื่องจริงเธอไม่มีเงินไหนจะต้องเอ่อ คุณพ่อเสียต่างจังหวัดต้องไปรับศพคุณพ่อมาที่วัดอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีค่านู่นค่านี่ค่านั้นถูกไหมคะ อันนี้รู้แหละเพราะว่าเคยค่ะเคยเคยจัดงานศพพ่อตัวเองมาครั้ง แล้วก็ด้านไม่ถูกกับ ย่าก็คือ แม่ของพ่อ ค่าใช้จ่ายอะไรใดๆเธอเป็นคนทำแต่ว่าย่าไปรับซอง เศร้าใจชิบหาย อันนี้ไม่เท่าไหร่แล้วก็พอถึงวันจะเผาอ่ะ เธอก็ ต้องมีค่าค่า เขาเรียกอะไรค่าน้ำมันใช่ปะคะเวลาเผาอ่ะมันมีค่าน้ำมัน เธอก็ไม่มีตังค์เลยเธอก็ไม่มีตังค์บางทีแบบว่าซองเหมือนเวลา เราว่าทุกคนแหละเวลาไปงานศพของของเพื่อน ที่ที่เขาเสียชีวิตก่อนพ่อแม่ ใช่ไหมคะ แล้วพ่อแม่อยู่ที่งาน ถ้าเราเป็นเพื่อนคนที่นอนอยู่ในโรง คุณคิดว่าเราจะเอาซองมาให้ใคร ใช่ไหมคะ คือเขาก็ต้องคิดว่าให้คนนี้ก็ต้องถึงกันเอาไปเป็นค่าใช้จ่ายในงานศพอย่างเงี้ย แต่ว่ากรณีที่เล่าให้คุณฟังเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นไงคะเพราะว่า คนที่เป็นแม่คนตายเขาก็ไม่ได้มาใยดี เหมือนเขามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กันอะไรอย่างเงี้ย พี่น้องคนนี้ก็เลยบอกว่าเล่าให้เราฟังเราก็ฟังด้วยความแบบว่าเห็นใจมันมากแต่เรื่องมันผ่านมานาน เขาก็บอกว่าพี่รู้ไหมหนูว่าถึงขนาดจะต้องไปอธิษฐานหน้าโลง บอกกับพ่อหนูว่าเนี่ยหนูว่าไม่มีตังค่าน้ำมันเลยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะเก็บค่าน้ำมัน พันห้าหรือเท่าไหร่หนูไม่หนูไม่มีกันเลย หนูจะทำยังไงอะไรเงี้ยมันก็คือแบบคนมันเครียดเลย แล้วก็ปรากฏว่าอีกวันหนึ่งก็คือวันนั้นแหละ ก็มีเพื่อนพ่อเขาอะ เอาเงินเอาเงินมาให้ใส่ซองมาให้ พอ ด้วย คุณคิดว่าไง ต้องเรียกพี่แจ็คมั้ง ใช่ไหมคะ เออ แล้วเราก็เคย อ่าน ข้อเขียน เรื่อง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 การจัดการศพเนี่ยนะคะ เอาเรื่องนี้กันดีกว่าไอ้เรื่องน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบว่าออกมาโพสที่มันเป็น ไวรัลมากเลยอะที่บอกว่าทะเลาะกับพระ พระจะเอาค่านู่นค่านี่ค่านั่นพัดลมทำไมเอากลับบ้านแต่ไอ้นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ย วัดนั้นน่ะนะคะออกมา ทะเลาะกันเราก็ไปอ่าน อืมแค่นั้นแหละค่ะ น้องก็แบบใส่อารมณ์ด่าแบบเต็ม steam เต็ม steam มากเลยนะด่าด่า ด่าไม่เกรงใจพระเหลืองไม่ต้องไม่เกรงใจแล้วค่ะคนนั้นน่ะไม่ใช่พระเขาแค่เป็นคนในเครื่องแบบ เท่านั้นเอง แล้วก็ไปอ่านคอลัมน์โต๊ะป้าศรีนะคะเขามีแนวคิด แต่แนวคิดเขาโหดมากเลยเขาบอกว่า ถ้าเรา เอาร่างของผู้วายชนไปเผาใช่ป่ะคะ แน่นอนอ่ะมันมีการใช้ทรัพยากรมันต้องเผาก่อเกิดมลภงมลพิษ มันมีงานวิจัยอยู่อันนึงนะ เขาให้เอา body เราเนี่ย เอาไปทำปุ๋ย <laughs> จริงๆเราอ่านแล้วแบบฮะ เอาไปทำปุ๋ยด้วยการเอา body เราใส่เข้าไปในเครื่อง บดสับย่อยดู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 แล้วก็เอาไปทำปุ๋ย ทีแรกในจินตนาการเรานะ มันก็คือเอาร่างลงไปปุ๊บสับออกมาเป็นหมูสับ <laughs> แล้วแล้วเอาไปทำปุ๋ย แต่จริงๆอ่ะ ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเราเคยไปเห็นเครื่องทำปุ๋ย เครื่องทำปุ๋ย จากแอปพลิเคชันขายของเนี่ยค่ะ คือเขาอ่ะจะเป็นเครื่องอะไรไม่รู้กลมๆเนี้ยเราก็เอาพวกเศษอาหารเศษขยะเศษอาหารไม่ใช่เออเศษเศษอาหารที่มันเป็นชีวภาพอะนะคะย่อยสลายได้ใส่ลงไป สักพักเครื่องมันจะทำงาน ด้วยวิธีอะไรไม่รู้อะ มันก็จะกลายมาเป็นเม็ดปุ๋ย อืมไม่รู้มันไปสกัดความชื้นอะไรใดๆเป็นเม็ดปุ๋ยนะคะ ไอ้วิธีการที่คุณป้าศรีเขาพูดเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบเนี้ย พอเอาร่างใส่ลงไปตึ้งออกมาเป็นเม็ดปุ๋ย แต่ญาติจะทำใจได้เหรอ ตายฮะญาติกูกลายเป็นเม็ดปุ๋ยไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของ โลกอนาคตเนาะ เพราะว่าต่อไปอะเราว่า อะไรอะไรมันจะยากขึ้นเนื้อที่เนื้อทั้งเนื้อที่อะไรมันจะมากขึ้น เดี๋ยวนี้เราไปบางวัดอ่ะ เขายังไม่ให้จุดธูปเลย ใช่ไหม แล้วการเผา ร่างผู้วายชน มันก็ต้องมีมลภาวะอะไรบ้างอะไรเงี้ยต่อไปอาจจะมีการจัดการเรื่องนี้แต่ว่า เราคงตายแล้วล่ะค่ะเมื่อถึงปานนั้นน่ะดีใจกับตัวเองด้วย <laughs> ที่เป็นผงคืนสู่ธรรมชาติอาจไม่ได้เป็นปุ๋ย อะไรนะคะประมาณนี้ค่ะ ก็ ถ้า การ จัดงานศพ ต้องเป็น ภาระกับ ผู้ที่อยู่ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังนะคะ ก็ลองลองคิดหาวิธีที่มันเหมาะที่มันควรเอาไม่ให้มันเดือดร้อนน่ะ จริงๆนะคะ เราว่านะบางที มันอาจจะ มันอาจจะดีก็ได้นะเหมือนน้องคนหนึ่งที่มา เผาเลย แต่เขาเป็นลูกคนเดียวไง แม่สั่งไว้เขาเป็นลูกคนเดียวทำได้ ลองมีลูกสามคนดิ แม่สั่งไว้อย่างเงี้ยแล้ว ยังทำไม่ได้เลยเพราะมันไม่ใช้คำว่าอะไรดีวะมันไม่ นั่นแหละเราว่าคุณรู้ ขนาดเขาสร้างเอาไว้ มันยัง เป็นอีพวกทะแยงแกงอะไรก็ไม่รู้มากมาย โอ้ <laughs> นะคะ ก็ ทำอะไรก็ได้ค่ะทำทำอะไรก็ได้ให้ตัวคุณครอบครัวคุณเดือดร้อนน้อยที่สุด คนที่ จากไปแล้วเขาคงไม่ได้ไม่ได้หวังอะไรมากมาย แค่หวังให้คนที่อยู่ข้างหลังอยู่ต่อไปได้ แค่นั้นแหละ เราว่าแค่นั้นแค่นั้นจริงๆนะ อืม เราอะไปงานน้องน้องน้าน้านะคะไปมาเจ็ดวันก็ดูแล้วว่า โอ้ค่าใช้จ่ายยิบย่อยเลยแต่ละวันไหนจะค่าของเบรกเลี้ยงแขกค่านู่นค่านี่ดอกไม้ พระมาสวดใช่ไหมคะ พระมาสวดซื้อดอกไม้ อ่ะ ใส่ซองให้พระ ใช่ไหมจ๊ะ ควรใส่เท่าไหร่ ใส่น้อยๆก็ดูไม่งาม ใช่ไหม น้ำแข็งเลี้ยงเครื่องดื่ม โน่นนั่นนี่โอ้ ไม่ไม่ใช่น้อยอะค่ะไม่ใช่น้อย คนที่อายุมากๆอะส่วนมากอะเขาถึง เขาเรียกว่าอะไรทำ ชาปนกิจเออเข้าร่วมชาปนกิจอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่อยากให้คนข้างหลังเดือดร้อนเขาก็หวังว่าเมื่อเขา ไปสู่โลกหน้าแล้ว ไอ้คนข้างหลังอ่ะอย่างน้อยๆจะได้มี เงินตรงเนี้ยเอาไว้จัดงานให้เขาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรากฏว่า โดนหลอกกันก็ซะเยอะส่งไปส่งไปส่งไป ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเดี๋ยวนี้มันหลอกกันจังนะคะเออ สมควรแก่เวลาแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆขอให้คุณมีความสุขนะคะ ทุกๆอย่างที่คุณทำเป็นแฟนต้นข้าวก็ฟังเพลงต้นข้าวอย่างมีความสุขเป็นแฟนน้องเจ้ารู้สึกก็ดูซีรีส์เธออย่างมีความสุขของเราของเรา มีความสุขกับชีวิตกินข้าวให้อร่อยนอนให้อิ่มแค่นั้นแหละชีวิตคุณก็ดีแหละวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บายจ้า สวย ไปแล้วห้าสิบนาทีแล้วไปละบ๊ายบายจ้า ไปสิเธอ พอแล้ว